นี่คือลิตรตวงข้าวในสมัยก่อน นี่คือทนานทองเหลืองในสมัยก่อน รู้ไหมคะว่ามันคือสิ่งเดียวกันนั่นเองค่ะ คือที่ตวงข้าวในสมัยก่อนนั่นเอง สมัยก่อนลิตรยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ทุกคน สิ่งแรกที่เกิดขึ้นมาก่อนก็คือทนานแบบนี้นี่แหละค่ะเกิดขึ้นมาก่อนค่ะทุกคน และทนานทองเหลืองแบบนี้นะคะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ ลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก เด็กน้อยตาเหลือก คดข้าวใส่จาน คอยคานคนข้างหลังไว้ นี่แหละค่ะคือทนานทองเหลืองนั่นเองทุกคนนี่เห็นไหมนี่จะส่องให้ดูเห็นไหมคะเนี่ยมันจะมีรูเห็นไหมคะเนี่ยฮะจะปิดรูให้ดูเห็นไหมคะมันจะมีรูอยู่ทุกคนเห็นไหมนี่นี่นี่แต่ทำมาจากทองเหลืองทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะ ก่อนที่จะเป็นทนานทองเหลืองในสมัยก่อนดั้งเดิมเลยนั้น ชาวบ้านได้นำกะลามะพร้าวค่ะทุกคนนำมาเป็นทนานทองเหลืองแต่ละคนก็นำกะลามะพร้าวแต่ละลูกมาขนาดก็ไม่เท่ากัน
ได้ โดย
ตัดก็ไม่เท่ากัน พอนำมาใช้ก็ทำให้เกิดปัญหากับประชาชนมากมายเลยค่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีแบบนี้ทุกคนนี่เป็นการเอามาตวงข้าวเพื่อขายหรือว่ารับซื้อข้าวนั่นเอง
นี่เลยสมัย
มันก็จะทำให้บาง ส่วนใหญ่ ร้านค้าส่วนใหญ่หรือคนซื้อส่วนใหญ่ก็จะหากะลามะพร้าวที่มันขนาดที่มันแบบว่าไม่ได้มาตรฐานเล็ก ๆ เพื่อจะได้กำไรเยอะๆขึ้น ดังนั้นนะคะ ทางรัฐจึงเห็นว่า โอ้โหจะทำแบบนี้นะก็เป็นการโกงชาวบ้านกันนั่นเอง ดังนั้น ทางรัฐก็จึงจะต้องนี่ค่ะทำทนานทองเหลืองออกมาให้เป็นรูปแบบเดียวกันขนาดเท่ากัน เพื่อให้ทุกที่เวลาใช้ตวงข้าวจะได้เหมือนกันทุกที่ไม่มีการโกง น้ำหนักของข้าวนั่นเองทุกคนนะคะ และนิดเอลนะคะเนี่ยค่ะกะลามะพร้าวแบบนี้ก็สามารถนำเป็นทนานทองเหลืองได้ด้วยโดยการทำมาตัดให้มันสวยงามแบบนี้ค่ะ และวิธีการทำอันนี้ผู้พันไก่เขาเป็นคนทำเอง และเวลาการทำทุกคนนี่ไหมคะขนาดข้างในมันไม่เท่าขนาดอันจะใหญ่กว่าจะเล็กกว่านะคะ เวลาเขาจะทำเนี่ยเขาจะวิธีการทำก็คือเขาจะตัดแบบนี้ไว้ก่อนทุกคนจะตัดแบบนี้ไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็นำข้าวมาตวงให้เต็มทนานทองเหลืองแบบนี้ พอเต็มทนานทองเหลืองแบบนี้ปุ๊บก็เทใส่ลงไปในนี้เลย เทลงไปใส่ในกะลามะพร้าวอันนี้เลย แล้วก็เราก็ขีดไว้ว่าขนาดไหนนะคะ พอขีดได้ขนาดไหนปุ๊บเราก็ตัดตามจำนวนนั่นเลยค่ะ พอเราตัดปุ๊บนะคะ เราก็จะได้ข้าวตามขนาดที่เรา ตามขนาดของทนานทองเหลืองนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเรานะคะ มีทนานทองเหลืองแบบนี้ มีทนานที่เป็นเขาเรียกว่า กะลามะพร้าวแบบนี้ด้วย ซึ่งเราทำให้ทุกคนได้เห็นว่าในสมัยก่อนนอกจากทนานทองเหลืองแบบนี้แล้ว ยังมีกะลามะพร้าวที่ชาวบ้านสมัยก่อน สามารถทำไว้ใช้เองได้ด้วยค่ะ แต่ไม่เป็นมาตรฐานตามที่รัฐต้องการนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเรา เปิดให้เข้าชมฟรีมีของโบราณให้ชมนับหมื่นชิ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราเปิดเข้าชมฟรีเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วค่ะ เราอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อวิชินราชเพียง 500 เมตรเท่านั้นถือว่าใกล้มากๆเลยนะคะทุกคน และจุดสังเกตของพิพิธภัณฑ์เราก็คือสี่แยกไฟแดงที่มีกำแพงเมืองและมีหมวกใบใหญ่ๆครอบอยู่บนกำแพงเมือง ซึ่งเป็นสถานที่แห่งเดียวจังหวัดพิษณุโลก และหาง่ายมากๆ ถามใครๆก็รู้จักค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ